สวัสดีค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda รุ่นใหม่ล่าสุด กับคันนี้ All New Honda HRV eHEV ค่ะ และคันนี้ที่โชว์อยู่นะคะกับรุ่น EL หรือว่ารุ่นรองท็อปค่ะ คันนี้สีขาวพรีเมียมซันไลท์เป็นสีมุกนะคะ ราคารวมค่าสี 189,000 บาทค่ะ สำหรับ Honda All New HRV eHEV นะคะ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ 4 สูบ 16 วาล์ว ผสานพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าถึง 2 ตัวด้วยกันนะคะ พร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผัน eCVT ค่ะ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันอีกด้วยสำหรับแบตเตอรี่นะคะก็เป็นแบบลิเธียมไอออน ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงค่ะทำให้การขับขี่ทรงพลัง และให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมนะคะ อีกทั้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำ ความประหยัดสูงสุดนะคะ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าคันนี้นะคะ Honda HRV eHEV มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 105 แรงม้าค่ะสำหรับเครื่องยนต์ และ 131 แรงม้าสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ให้กำลังแรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตรค่ะ สำหรับดีไซน์การออกแบบนะคะ กระจังหน้ามาแบบชิ้นใหญ่ค่ะ แนวตรงขีดตรงนะคะ สีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ของ Honda ชิ้นใหญ่นะคะ โครเมียมขอบสีฟ้า บ่งบอกของความเป็นรถ eHEV หรือว่า Hybrid ค่ะสำหรับไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ มีไฟ Daylight นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแบบ LED นะคะ มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ล้อแม็กหรือว่าล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนะคะ มาด้วยยางของ Bridgestone ขนาด 215/60R17 ค่ะ สำหรับประตูด้านหลังนะคะ สามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มีระบบแฮนด์ฟรีด้วยนะคะ ห้องโดยสารกว้างค่ะ แล้วก็สามารถปรับพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของได้มากยิ่งขึ้น ในรุ่นนี้มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังทุกรุ่นเลยนะคะ ทุกเกรด มีไฟส่องห้องสัมภาระท้ายนะคะสองฝั่งทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ สำหรับคันนี้นะคะรองรับน้ำมัน 9195 และสูงสุดที่ E20 ค่ะ Eco Sticker นะคะ แสดงความประหยัดสูงสุด 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ที่สภาวะรวมค่ะ ประตูผู้โดยสารนะคะ ทุกฝั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง เปิดได้กว้างนะคะ ขึ้นลงได้สะดวก มือจับประตูด้านในจะเป็นสีเงินค่ะจอเครื่องเสียงขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ระบบเกียร์อย่างที่เมย์ได้แจ้งไปเป็นเกียร์ระบบ eCVT นะคะ นุ่มนวลออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชากค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้เบรกโฮค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ มีพนักเท้าแขน มีที่วางแก้วน้ำนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบครันค่ะ ถุงลมนิรภัยมีด้วยกันทั้งหมด 6 จุดนะคะ อยู่ที่เบาะคู่หน้านะคะ คอนโซลหน้าในพวงมาลัยและม่านถุงลมทั้งสองฝั่งค่ะ รวม 6 จุดด้วยกันที่กระจกมองข้างด้านซ้ายนะคะ จะมีกล้องเลนวอชนะคะ สามารถมองนะคะในส่วนของเลนมอเตอร์ไซค์เวลาที่ลูกค้าเปลี่ยนเลนได้เพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะที่กระจกบังลมหน้าค่ะ มีกล้องมุมกว้างนะคะ เพื่อตรวจจับสิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ คนเดินถนนนะคะ หรือรถจักรยานยนต์นะคะ รถจักรยานด้วยก็สามารถตรวจจับได้ เพื่อให้การทำงานของระบบ Honda Sensing ซึ่งติดมาในรถยนต์ Honda HRV eHEV ทุกรุ่นนะคะ มีทั้งหมด 6 ระบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนรถ พร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ CMBS ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ หรือว่า LCAS ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ RDM with LDW ค่ะ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ AHB นะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่ความเร็วต่ำ ACC with LSF นะคะ และอีกหนึ่งระบบนะคะ กับระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ LCDN นะคะ ซึ่งเป็น 6 ระบบที่ติดตั้งมานะคะสำหรับ Honda Sensing ติดตั้งมาในรถยนต์ Honda HRV eHEV ทุกรุ่นนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เป็นระบบความปลอดภัยนะคะที่ Honda ติดตั้งมาให้ในรถยนต์ Honda HRV eHEV ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมตัวจริงนะคะกับ Honda HRV ในรุ่นนี้ EL ก็สามารถแวะมาชมได้นะคะที่โชว์รูมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันนะคะ ตอนนี้มีจอดโชว์อยู่นะคะ หรือสามารถนัดหมายเมย์ล่วงหน้าก่อนได้นะคะ ทักไปที่เพจเซลเมย์โคราชฮอนด้านัดหมายเวลาที่จะเข้าชมนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์มา standby รอนะคะ เตรียมตอบคำถามให้ข้อมูลแล้วก็ให้โปรโมชั่นต่างๆสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ตัวจริงสวยมาก ใหญ่มาก กว้างมากค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสตัวจริงนะคะสำหรับ All New HRV eHEV ในรุ่นนี้ EL ค่ะ แผงข้างประตูนะคะ ก็จะมีพับปรับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ มีเซ็นทรัลล็อก ควบคุมกระจกด้านข้างนะคะ เป็นออโต้สำหรับคู่หน้า ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้านะคะ มีหน้าจอ TFT ค่ะ สวยมากๆนะคะสำหรับ Honda HRV รุ่นใหม่คันนี้นะคะ คันนี้สีขาวพรีเมียมซันไลท์เป็นสีมุกนะคะ ในรุ่นนี้มีให้เลือกซื้อทั้งหมด 4 สีด้วยกัน สำหรับสีนี้เพิ่มค่าสี 10,000 บาทค่ะ และมีอีก 3 สีให้เลือกซื้อนะคะ กับสีขาวแพลทินัมเป็นสีมุกเช่นเดียวกัน เพิ่มค่าสี 10,000 บาท สีดำคริสตัลนะคะ เป็นสีมุกเช่นเดียวกัน เพิ่มค่าสี 6,000 บาท และอีกหนึ่งสีนะคะ กับสีเทาเมทิเออรอยด์สีเทาไม่ต้องเพิ่มค่าสี เพราะว่าเป็นสีเมทัลลิกนั่นเองค่ะ สนใจยังไงก็ทักแชทสอบถามโปรโมชั่นกับเมย์ได้นะคะ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้ายินดีตอบทุกๆคำถาม แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นเปิดตัวนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษ 2.59% ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วย สนใจยังไงก็สามารถ ทักแชทเมย์แล้วก็สามารถโอนจองเข้าบัญชีบริษัทได้นะคะ จากนั้นเตรียมเอกสารรอได้เลย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ค่ะ รถก็สามารถกำหนดรับได้นะคะ ทยอยมาลงเรื่อยๆนะคะ ตามรุ่นตามสีที่สั่งจอง วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันได้ใหม่นะคะสำหรับ การรีวิวรถ ของเมย์นะคะเซลเมย์โคราชฮอนด้าฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ